ฮัลโหล โอ้โห กูยังไม่ทันได้รับของรางวัลเลยไปอีกแล้วไปบุกบุก ยังไงกูก็ตายคนแรก เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วช่วยยิงช่วยยิงช่วยยิง สวยมันมาอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคน อ้าวอ้าว อ้าวตายหมดตายครับ ตายกันหมดแล้ว เอาตายอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วครับหนึ่งหนึ่งแล้ว เร็วเร็ว หนึ่งหนึ่งแล้วครับหนึ่งหนึ่งแล้ว โอ้ย กูเจอทีมโปรไหมเนี่ย ทำไมมันเล่นชนะทุกด่านเลยเว้ย เก่งเกินกูตายคนแรกประจำแต่ว่า แม่งกลางเลยออกตองแดงไป แม่งตายว่า วัดเดียววัยรุ่น เออปันเนี้ย ฮัลโหล ไปไปไปตามคนโหดไปดีกว่า ไอ้บ้านี่มันกดเล่นเกตเอ้ยอะไรของกูวะลิ้นปันชิบหาย ไปไหน ขึ้นมาหลังคาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ชิบหาย ยิงมันเร็ว ยิงมัน เฮ้ยขอบใจมากที่ช่วย ทีหลังไม่ต้องหยอกหยอกครับหยอก ยิงไปนะผมขอปั๊มยาก่อนนะ กูเกือบตายคนแรกอีกแล้ว ทำไมกูต้อง เอา ทำไมด่านก่อนก่อนกูเล่นโหดวะทำไมด่านนี้กูเล่นไม่โหดเลยวะ อะไรของกูเนี่ย บ้าจริง ให้ผมขอแก้เกมหน่อยนะขอแก้เกมหน่อยนะ ขอแก้เกมหน่อยนะเข้าใจไหม โอเคเข้าใจเข้าใจ นี่ เจอทีมหมูโดดแบบนี้ต้องขอแก้เกมหน่อยแล้วล่ะ โอ้ยมันถึงมันยิงกันแล้วกูยังวิ่งอยู่เลย จับยิงจับยิงเอาเพื่อนยิงล้มไปหนึ่งแล้ว เฮ้ยมีคนอ้อมมาเพื่อนเพื่อนเพื่อนจับยิงจับยิง เอ้ยนี่เจอจับยิงกูไปมาอีกหนึ่งแล้วปูดปูดล้มไปสองครับผมอุ้ยพอกูแก้เกมกูเล่นอย่างโหดเลยเว้ย ยิงไปสองตัวเพื่อนลั่นหลังลั่นหลังหลังหลังเพื่อนหลังหลังหลังหนึ่งตัว เพื่อนยิงมาเลยเพื่อนยิงมัน สวย เจอตีหมูแล้วกู ต้องโจสีมือบ้างแล้ว เมื่อกี้แกล้งเล่นว่ากากๆนะครับ ก็เมื่อกี้เล่นแบบกากๆนะครับ เอาจริงแล้วนะ อืม เหมือนกูบ้ากูพูดอยู่คนเดียว <laughs> ไปไหนไปไหน ไปไหนดี ด่านใหม่อัปเดตมาเล่นโคตรมึนเลยกู นั่นแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนยิงคนแรกอีกแล้วอะไรวะ ขอนเพื่อนประจำเลยกู กูนี่มันตัวเปิดจริงๆตัวเปิดหรือว่าตัวเปื้อนเปิดวะ มันอยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นเลย มันยิงกูมาแต่ตรงไหนเฮ้ยอยู่นี่หมดชิบหายเลยกูตายคนแรกอีกแล้ว เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอา เอาครับสองต่อสองสองต่อหนึ่งเอ้ยหนึ่งต่อหนึ่งแล้วครับ เอายังไงจังหวะนี้ช่วยเพื่อนแล้ว อีกทีมช่วยเพื่อนแล้ว เอาแล้วครับ อีกทีมมันอยู่ไหน เอาแล้วครับ จังหวะนี้เอาไงเอายังไงเอายังไงไม่รู้เอายังไง ปั๊มยาไปก่อน เอาอีกคนนึงเต้นไป เอาจะดึงจึงจะดึงตึงเอา มันมาแล้วมันมาแล้วนี่นายกูบอกแล้วว่ามันมา <laughs> อย่างงาเลยเว้ยเฮ้ยมันกำลังช่วยเพื่อนอยู่ออกไปเลยเออโอเคปั๊มยาก่อนก็ได้ อันไหนช่วยเพื่อนเสร็จแล้วยิงแตกไม่แตกยิงตัวนี้ก็ได้เอ้ยตั้งไว้วอไว้ก่อน เอาแล้วครับ ยิงแตกหนึ่งหลังไอ้วอ โอเคซ้ำไป ปั๊มยาก่อน เฮ้ยมันอยู่ไหนวะตัวจุดใต้ในบ้านยิง เฮ้ยอย่าอย่านะอย่าเกือบ ใจเย็นหนีหนีก่อนหนีก่อน ยิง เฮ้ยนี่ยิงยิงสวยเกือบไป เฮ้ย ทีมเราตั้งหัวตั้งงาเลยเว้ย <laughs> ตั้งหัวตั้งงา บ้านจริงอย่าเอากูได้สองคิวอีกแล้วเหรอวะ สองคิวทุกเกมเลยเว้ย อะไรของกูเนี่ย